แต่ผู้รู้แจ้งในสมมติเท่านั้น รู้แจ้งในรู้เท่านั้นค่อยจะหมดรู้ไม่ใช่รู้หมด ถ้ารู้หมดจริงๆก็ต้องหมดรู้ด้วย หลวงตาเคยพูดว่าเมื่อเธอรู้หนึ่งเธอจะรู้ทั้งหมด รู้หนึ่งก็คือรู้จิตรู้ใจตัวเองนี่แหละ เพราะเหตุมันอยู่ตรงนี้ จักรวาลก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม จะรู้จิตแหละถ้าเห็น มันสร้าง ภพสร้างชาติด้วยตัวของมันเอง นะ เห็นไหม เมื่อเธอรู้จิตเนี่ยเธอจะรู้ทั้งหมด แต่เมื่อเธอรู้ทั้งหมดแล้วรู้จักจิตเนี่ย เธอจะไม่รู้อะไรเลย นะ เหมือนคนธรรมดาเนี่ย เขาเรียนรู้ ศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ต่างๆ นะ จนแตกฉานเขาก็จะกลายเป็นบัณฑิต แต่เมื่อบัณฑิตนั้น รู้แจ้งในตนรู้แจ้งใน ธรรมชาติรู้แจ้งในสมมติเขาจะกลายเป็นคนธรรมดา เหมือนกัน กลับมาสู่ความ ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร การไม่เป็นไม่มีไม่ใช่ไม่รู้ รู้บริสุทธิ์จริงๆคือรู้แบบไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่ง ถ้ายังคิดรู้ปรุงแต่งอยู่ไม่ใช่รู้อันนั้นเรียกว่า เป็นสังขารเป็นความปรุงแต่ง นะ รู้ในทางวิปัสสนาจริงๆเนี่ย ไม่ได้รู้อะไรเลยรู้เหตุ รู้แจ้งในจิตรู้แจ้งในขันธ์ห้านี่แหละหรือเรียกว่ารู้แจ้งในการเกิด รู้แจ้งในทุกข์ในเหตุของทุกข์คือปฏิจจสมุปบาท รู้แจ้งในความคิดนี่แหละ รู้ว่ามันคิด ไม่ใช่เราคิด ไม่ได้ไปรู้ไกลหรอกรู้ข้างในนี่แหละ รู้ข้างนอกเป็นสมุทัยเป็นธรรมข้างนอกแต่ถ้ารู้ภายในรู้ความคิดเนี่ยเรียกว่ามรรค เนาะเพราะฉะนั้น ให้ยังรู้อยู่กับลมหายใจก่อนเนาะ เอาอานาปานสติอย่าเสียเวลาเนาะ วันนี้หลวงตาก็อนุโมทนากับนาค นะ ทุกคน นะ เป็นเพื่อนหลวงตา เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย นะ เราเป็นมาทุกอย่างแล้วล่ะ เราเป็นมาทุกอย่างเป็นอะไรรู้ไหม ไม่มีภพไหนที่เราไม่เคยเป็นไม่มีภพไหน ที่เรา ไม่เคยไปสัมผัส นะ ยกเว้นมีนะแต่มียกเว้นอยู่ที่ยาก ก็คือภูมิชั้นที่11ไม่มีใครอยากไปอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาเรียกพรหมดักแด้ พรหมดักแด้เนี่ยโอ้พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ครั้งหนึ่งองค์หนึ่งค่อยตื่นขึ้นที่ <laughs> มันยาว <laughs> เห็นไหม วันนี้หลวงตาก็จะมอบ ผ้าวิเศษนี้ผ้าศักดิ์สิทธิ์นี้เนาะแก่นาค
ธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสารณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าจะขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมา
ไปหลายที่แล้ว
สัมพุท ตรัสรู้เบิกบานแจ้งส่องในธรรม ข้าจะขอน้อมนำคำสอนแห่งพุทธา ผ่านห่วงวัฏฏะวายวนนิวรณ์ พระเมตตาสั่งสอนคนทันเทวดา ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตา
ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ
วิชาจรณะ
บวชนาค นะ โอ้นาคมีแต่นาค
สัมปันโน